สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับผมกับ game Unturned เวอร์ชัน3.3.0.1.0 นะฮะ คือตั้งแต่นานแล้วก็จะนั่ง cast ซะหน่อยกันอ่ะฮะเริ่ม game เลยครับ เดี๋ยวต่อเซิร์ฟแป๊บ อุ้ยโทษผมลืมเปิด โอเคผมลองเปิดแล้วเดี๋ยวผมลองไป เข้าดูแป๊บขอปรับกราฟิกอะไรกัน ไม่ต้องอ่ะconnect ได้แล้วฮะได้แล้วได้แล้ว ผมเลยลองเล่นไปสัก นิดหนึ่งแล้วก็ พวกรถ พวกซอมบี้อะไรยังไม่โผล่มาเดี๋ยว นี่คือผลนะคือผมได้ลองเล่นมาแล้ว นิดนึง แต่มันกระตุกกระตุกไงฮะ เดี๋ยวเข้าบ้าน เสื้อกับชุดก็มันจะมีแค่ตัวนี้ฮะมีแค่ชุดเกราะ ตำรวจแล้วก็ไอ้ที่พันปาก เสื้อสีส้มแล้วก็กางเกงยีนฮะเท่าที่สำรวจมานะฮะตอนนี้แล้วก็จะมีปืนอยู่แค่กระบอกเดียวฮะทั้ง game ไอตัวอะไร AR 32แล้วก็น้ำ แล้วก็ที่ drop บ่อยๆคือจะมี medikit กับ พวก canned bean เนี่ยฮะ medikit จะมีพวกนี้ drop อยู่เยอะพวกอาหารอะไรอื่นไม่มีเฮ้ยทีวีจอใหญ่ด้วยกูนั่งดูทีวีแป๊บ หนึ่งเดี๋ยวกินน้ำรอ นั่ง เดี๋ยวต้องนั่งโอเคเริ่ม
Expendables! Oh, hell yeah!
ดูจะเต็มอิ่มแล้ว เราจะเดินสำรวจกันนะฮะคือก็ได้สำรวจมาบ้างแล้วแต่ไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่ ถ้าจริงๆฮะก็ ของทั้ง game ผมก็เห็นมีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่ไอ้พวกอาหารน้ำ อะไรนิดนึงตัว game ยังเป็นเหมือนเดิมฮะแต่ตอนเก็บของมันจะไม่เหมือนตรงภาคเก่านิดนึงคือผมไม่รู้เขาพัฒนาอย่างแต่ตอนนี้คือตอนเก็บของฮะมันจะไม่มีพวกแบบเขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่มีแบบ เขาเดี๋ยวหาของมันจะไม่มีเนี่ยแบบ กดเก็บแล้วจ้ะเนี่ยอันนี้มันคือแบบเก็บมาทื่อๆเลยฮะ เก็บมาทื่อๆแล้วแบบว่ามือก็จะไม่ขยับอะไรเลยซึ่ง มันก็บ่นอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ใช่ตัวเต็มที่สุดอันนี้เป็นแค่ตัว Preview อยู่ แล้วก็ช่องเก็บของที่เปลี่ยนไปฮะมันจะเหมือน DayZ มากขึ้น ซึ่งถ้าภาคเป็นภาคก่อนเนี่ยมันจะ เป็นแบบน้ำสองสามขวดรวมอยู่ที่เดียวกันเลยแต่นี่คือมันจะแยกช่อง แบบนี้ฮะมันจะแยกช่องไป แล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่เราใช้ด้วยคือเนี่ยมันจะมีผ้าพันปาก ผ้าพันปากมันก็จะเนี่ย orange hoodie มันก็จะมีช่องเก็บของของ orange hoodie ด้วยเฮ้ยแปลกๆว่ะ เอาปืนสอดใส่ผ้าเลยนะ ช่างคันเนี่ยมันจะแบบมีพวกกางเกงยีนเก็บของพวกเสื้ออ๋อ hoodie นี่เสื้อหรือใช่ป่าว ช่างงงเลยดิ police เป็นนี่เกาะ ฮะเป็นเกาะตำรวจก็ใส่ของอะไรพวกนี้ครับผม โอ้ใกล้มืดแล้ว แล้วก็ซอมบี้ยังไม่มีนะภาคนี้ซอมบี้สิ่งที่ยังไม่ได้มาคือซอมบี้ รถ แล้วก็ อุปกรณ์อะไรที่แบบ ดำรงชีวิตแบบเป็นไงฮะ พวก ขวาน พวกอะไรเงี้ยยังไม่มีแต่ปืนแต่ปืนนี่โผล่มาแล้วก็บอกหนึ่ง ปืนนี่โผล่มาแล้วก็บอกหนึ่ง นะฮะไม่ได้คิดไกลพวกนี้มันจะ drop กันแค่นี้นะฮะมันจะ drop กันอยู่แค่นี้ เนี่ยแค่นี้จริงๆฮะ ว้าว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  เสียงลมกำลัง เดี๋ยว นี่ก็ดูไม่มีอะไรมากฮะก็ เดินสำรวจ map เฉยๆเดี๋ยวว้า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 ว ว้าวโอ้ย I'm stuck I'm stuck I'm stuck in here anybody hear me โอเค ออกได้แล้ว นะฮะตอนนี้ก็จะแบบบ้าน โล่งๆแต่นี่เป็นเมือง เมืองหนึ่งตรงอันนี้ฮะซึ่ง map รู้สึกว่าจะเปลี่ยนจาก map เก่าไปด้วย เป็นจาก map เก่าไปด้วย เปลี่ยนจาก map เก่าไป แล้วก็ส่วนตรงไอ้ทางยาวๆเนี่ยทางถนนตรงนี้ผมยังไม่ได้เดินไปสำรวจผมรู้สึกว่ามันจะมีฟาร์มอยู่ตรงนู้นด้วย จะมีฟาร์มอยู่แถวๆตรงทางอีกฝั่งหนึ่งมั้งฮะเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันท่านผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเอาปืนมาซูมแป๊บ เฮ้ยกระป๋องไม่ใช่ เนี่ยที่อยู่ตรงนู้นนะฮะซึ่งผมไม่ทราบว่า map มันจะกว้างเท่าไหร่ยังไม่ได้สำรวจรู้สึกจะเป็นประมาณ 1,000 คูณเท่าไหร่ไม่รู้ฮะมันจะเป็น map ของ Dev Test อยู่ นะฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ปรับ แล้วก็อ๋ออีกจุดหนึ่งนะฮะที่ยังไม่ได้แก้ไขคือเอ้ยอะไรตกเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะนะเฮ้ย นะซึ่งของตกมันจะมีอยู่แค่นี้ไอ้นี่รถคว่ำเฮ้ยถังซักผ้ามันอยู่อย่างนี้ได้ไง ถังซักผ้า เฮ้ยกระเป๋าเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ยมีกระเป๋าเธอเหรอวะเออเพิ่งเห็น วูบ ดูช่องเก็บของแป๊บเออเยอะดีว่ะ อันนี้หมวกเออใช่มันจะมีหมวกอันนี้ด้วยลองใส่แป๊บ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมรู้สึกมันน่าจะมีของอย่างอื่น drop ด้วยมั้งแต่ผมยังไม่ได้สำรวจทั้งหมดหมดสักทีเดียวไอ้หมวกนี้ไม่เท่ผมไม่ใส่เฮ้ยเอาออกเฮ้ยเอาออกยังไงวะ เฮ้ย เอาออกยังไง อ้าวเฮ้ยกดออกไม่ได้ ไม่ช่างเถอะ โอเคแล้วอีกจุดหนึ่งนะที่สังเกตได้ตอนนี้คือมันยังไม่มีการแก้ไขอะไรคือปืนฮะ มันยิงได้ฮะปังเฮ้ยเนี่ยฮะปืนยิงได้แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือเฮ้ยไฟมันทำไมไม่อยู่ด้านล่างวะ เนี่ยแต่พองี้มันเห็นเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ตามฟิสิกส์มั้งแล้วก็เนี่ยฮะการยิงปืนนะฮะ กด R กด T เอ้ยยังมีว่ะยังมีอยู่เฮ้ยตรงนี้มีอยู่แต่มันไม่มีตัวอะไรโผล่เลยฮะ เฮ้ยหมอกลงเว้ยเฮ้ย หรือเปล่าวะรู้สึกฟ้าๆแปลกๆเนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้มันก็ยังมีเหมือนเดิมฮะแล้วก็ รีอะไรใหม่ก็ยังเหมือนเดิม ตัวอะไรแต่มันยังไม่มีการเปลี่ยนแม็กอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ที่ยังไม่ได้แก้ไขคือเนี่ยฮะการยิงปืน เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ คือระบบกระสุนยังเป็น Infinite อยู่นะฮะ Infinity อยู่นะฮะใช่หรือเปล่าผมใช้คำผิดเปล่าวะเนี่ยฮะยังแบบยิงไม่จำกัดอยู่ฮะ มันก็สนุกดีฮะแต่แบบ ซอมบี้ไปไหนไม่มีให้ยิงเลย อ่าฮะ โอ้โหมืดซะเหลือเกิน มันมืดเหลือเกิน เดี๋ยวผมออกดีกว่ามืดอย่างนี้มันยังสยองเลยนะ แล้วก็นี่ฮะ ถ้า อันนี้ปืนเกมนี้เน้นตามความจริงนะคือนี่ฮะเราจะเอาปืนชี้พื้นฮะ หงายขึ้นเองได้ฮะมันก็ปกตินี่ว่าใช่ ซึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรให้สำรวจต่อแล้วมั้งเดี๋ยวผมจะลองเดินไปตรงนู้นดูแล้วกันเฮ้ยแต่มันมืดอย่างนี้มันสยองแปลกๆว่ะ จริงๆผมสยองอะเนี่ย ค่าแรงค่าอะไรก็ยังเหมือนเดิมฮะนะ เหมือนเดิมแล้วก็ได้วะ เปิดไฟแป๊บ อ่าฮะ อ่าฮะ ถนนสุดแค่นี้เองเหรอ อ๋อถนนสุดแค่นี้แล้วแมปมันจะเอ้ยทำไมผมไม่ What the fuck อ๋อแมปก็สุดแค่นี้เฮ้ยเฮ้ย ตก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 เฮ้ยแล้วมันจะตกไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเดินกลับได้เราก็นึกว่าจะตกไปตายโอ้ย โอเคมันไม่น่าจะมีอะไรให้ สำรวจต่อแล้วมั้งขึ้นเขาแป๊บ โอ้มืดอย่างงี้ แล้วผมก็ลืมไปเลยเรื่องการแต่งตัวฮะ เรื่องการแต่งตัวก็ clothing แต่มันไม่มีให้นี่มันยังกดไม่ได้ แล้วก็นี่ฮะมีลำมีเลือกอะไรความสามารถพิเศษ ผมเป็นเด็กตัดไม้ฮะเด็กตัดไม้แล้วก็โหมดการสร้างฮะ editor ตรงนี้ฮะ มันจะมีตรงนี้แล้วก็ ไอตัวนี้มันจะมีของเป็น dev test ฮะ map ที่เราเล่นกันเมื่อกี้คือ dev test ฮะแต่เรากลับไปแก้ไม่ได้ทั้งนั้น ลองแก้ไขได้เล่นแป๊บ วุ้ยมันกว้างเส้นเหลือเกินเดี๋ยว ดูแป๊บคลิกขวาคลิกขวาหมุน คลิกขวาซูมเข้าซูมออกอ๋อคลิกขวาแล้วหมุนซูมเข้าซูมออกใช่ ถ้าวางเฉยๆไม่นี่เดี๋ยวลองแป๊บ challenge ใส่ อะไรอ๋อพื้น ปรับแปลงแป๊บ แล้วก็ ให้เดี๋ยวแก๊สอยู่ไหนโอเคนี่ เอาพื้นหญ้าให้หมดแล้วก็รู้สึกจะจมน้ำอยู่มั้ง ผมก็ได้ลองมาไอ้นี้นะลองแบบอะไรนะ ลองสร้าง อะไรจน ก็ดูดีฮะดูดีแต่แบบ แต่ผมยังรู้สึกว่ามันยังผมยัง test มันกดปุ่ม test ตรงไหนไม่รู้อะ ก็ดูดีฮะอ๋อยืดขึ้นเดี๋ยวซูมขึ้นแป๊บ โอเคยืดขึ้น ใส่พวกหญ้าอะไรงี้ใส่ไงวะ ปรับให้สุดเลยแล้วกัน เนี่ยผมยังงงไอ้พวกนี้อยู่ รีซอส ไอ้กดหายก็ ลอง ช่างเดี๋ยวสะพาน คนเล่น สะพานคนเล่นไว้ตรงนี้ หมุนนิดหน่อยอ๋อนี่หมุนนี่แล้วก็ item อะไรไม่เข้าใจฮะ ขออภัยฮะ แล้วก็พวกของอะไรอย่างงี้ผมยัง ใส่แต่ไม่ค่อยเป็นอยู่ฮะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ คลิปนะฮะผมแค่ลองมา test ดูเฉยๆนะฮะก็ รู้สึกว่าการอันนี้จะเป็นตัว preview ไม่มีอะไรมากส่วนการเปิดเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีคลิปของคนที่อะไรนะจะมีของ dev ที่เขา ทำสอนไว้อยู่ฮะลองไปติดตามได้เลยครับผม แล้วก็ตอนนี้ save เลยครับผม